ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
รักษาไม่หายขาด ใหม่ สุคนธวาร้องไห้เปิดใจทั้งน้ำตา ลูกมีโรคประจำตัวไปตลอดชีวิต หัวอกคนเป็นแม่ใหม่ สุคนธวาได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาถึงลูกชายสุดที่รัก น้องชินะสิริปุลที่เกิดเหตุการณ์เด็กไม่กลับหัว แต่การผ่าตัดก็ผ่านพ้นไปด้วยดี โดยทางด้านสามีก็คอยให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง ซึ่งทางด้านคุณใหม่เปิดเผยว่า แม้ว่าตนเองจะไม่ได้ถูกเลี้ยงมากับแม่แท้ๆ แต่จะดูแลเลี้ยงดูลูกชายให้ดีที่สุดด้วยสัญชาตญาณและจะให้ลูกกินนมของตัวเอง โดยใหม่ร้องไห้พร้อมเผยว่า เขาไม่ได้กินนมวันหนึ่ง เหมือนกับความรักเราหายไป หัวใจเราหายไป เขาอยู่ในตู้อบเราก็กลัว แต่เราไม่แสดงให้คนอื่นรู้ เราเป็นสายที่ปลอบคนอื่นว่าไม่เป็นไร แต่เราสุดๆเลยคนเดียวร้องไห้หรืออะไรของเราไป ซึ่งทางคุณหมอเผยว่าลูกชายเป็นโรคโพรงเอนไซม์ G6PD ทำให้ตัวเหลือง ซึ่งไม่มีทางรักษาให้หายขาด จะเป็นโรคประจำตัวของเด็กไปตลอดชีวิต คาดเป็นกรรมพันธุ์ถ่ายทอดมาจากฝั่งบ้านตน แต่ไม่กังวล เพราะได้เช็คข้อมูลก็พบว่ามีเด็กจำนวน 7 ใน 10 รายสามารถเป็นเพียงแต่ต้องระวังการกินของลูกประเภทถั่วและเบอร์รี่ โดยทางด้านใหม่สุคนธวาได้โพสต์ข้อความลง IG ส่วนตัวว่า ครับผมหน้าเหมือนแม่ แต่ไข่เหมือนพ่อครับ ฮ่าฮ่าดำนะไม่ได้ใหญ่ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายใหญ่โตมโหฬารครับ ฝากเอ็นดูไข่เอ้ย ฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับ แฮชแท็กจูใหญ่ แฮชแท็กไข่น่ารัก แฮชแท็กชินะ แฮชแท็กสิริปุล แน่นแน่นเน้นเน้น แฮชแท็กขอโทษแม่ที่ไข่ผมแย่งซีนครับ แฮชแท็กใหญ่แต่ไข่จริงๆ